คือไปหลงในสิ่งที่ล่วงแล้ว จมอยู่ในสิ่งที่ล่วงมาแล้วนั่นแหละคือหลง ถ้ารู้แล้วมันจะไม่หลงมันก็จบไปแล้วคำรู้แล้วอนัตตามันจะเข้ามาให้เห็น สุดท้ายพระพุทธเจ้าตรัสว่า ในทุกประเด็น หยาบกลางละเอียดเป็นอนิจจังตั้งขึ้นแล้วไม่ทันแม้แต่อารมณ์ อารมณ์เราไปเจอสิ่งนี้โดดเด่นขึ้นมาไม่ช้าไม่นานสิ่งใหม่เข้ามาไม่ว่าตาหูจมูกลิ้นหลอกกาย ก็ไปเกาะไอ้สิ่งใหม่ ก็เด่นขึ้นมาตัวหลังก็แผ่วไปจบไป แม้แต่ธาตุสังขารวันเวลา ที่ว่าไม่ต้องไปกังวลในอนาคตในการสร้างสถานวิมาน อันเลื่อนลอย ไอ้ที่เป็นไปไม่ได้มาไม่ถึง อุปมาเหมือน ผัดวันประกันพรุ่ง หลายคนว่าพรุ่งนี้ค่อยทำพรุ่งนี้ค่อยหาพรุ่งนี้ค่อยเอา นั่นผิดหวังอยู่ตลอดเวลา เพราะวันพรุ่งนี้ไม่มีสำหรับเรา กล่าวว่าพรุ่งนี้จะทำไอ้นู่นไอ้นี่พอถึงพรุ่งนี้พรุ่งนี้มันไปอีกแล้วเดินทางก่อนเราวันต่อวันเราไม่มีสิทธิ์ที่จะตามมันทัน เช่นเมื่อวานไม่มีสำหรับเราเป็นอนัตตาไม่มีแล้ว ไม่ว่าผิดหรือถูกได้หรือเสีย พอใจและไม่พอใจ มันจบไปแล้วมันล่วงไปแล้วเป็นอนัตตาไม่มีสำหรับเราแล้วหยาบกลางละเอียดมันมีอยู่ตามธรรมชาติ เช่นหยาบก็คือสสาร ตอนนั้นเราอยู่ในครรภ์มารดาเราหลุดออกมาจากครรภ์มารดาเรากลับเข้าไปไม่ได้แล้ว ไม่มีเราอยู่ในนั้นแล้วออกมาเป็น แม้แต่วัยเป็นจังเปลี่ยนแปลงมาจนบัดนี้ คืนไปไม่ได้จะเป็นวัยเด็กจะเป็นวัยรุ่นจะเป็นคนกลางคนในเมื่อคนจะมันเป็นไปไม่ได้แล้วเป็นอนัตตา แม้แต่เสียงที่เข้าหูตาที่เห็นรูปกายสัมผัสจมูกได้กลิ่น แม้แต่ลมหายใจ ดูหายใจเข้า ที่เข้าไปไม่รู้ออกหรือเปล่าหายใจออกจะเข้าไปใหม่ก็เป็นลมใหม่ไปเรื่อยลมเก่าหายไปแล้ว ในทุกประเด็นถ้าเรารู้จักอนัตตากับอนิจจัง ไม่มีสิ่งใด ที่จะพาใจเราหลง แต่หลายคณาจารย์ก็กลัวกลัวจะไปหลงในรูปที่ปรากฏขึ้น ในจิตหรือว่าในพิสมณกายในกายทิพย์หรือมิติของภาพ ก็เหมือนถามว่าผีมีจริงไหมเทวดามีจริงไหมสัตว์นรกมีจริงผมมี จริงของมัน ก็ต้องถามลมมีจริงไหม ก็จริงของมันสัมผัสได้กายแต่ตามองไม่เห็นนอกจากมันจะกระทบ ถามว่าอากาศมีจริงไหมมีจริง จะมองเห็นอากาศไหม ไม่มองไม่เห็นแต่กายมันรู้ว่าหนาวร้อนอ่อนแข็ง มาเหมือนคลื่นโทรศัพท์คลื่นทีวีถ้าเราไม่มี เครื่องรับ ไม่มีทีวีไม่มีโทรศัพท์ มันก็สิ่งนั้นไม่ปรากฏให้เราเห็นได้จริง แต่ถ้าเรามีอุปกรณ์มีสื่อมีรหัส เรากดเข้าไปสิ่งนั้นก็ปรากฏขึ้นมีจริงของมันเช่นเดียวกัน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พ่อจะได้ทำน้ำมนต์ เพื่อได้ปะพรมไปทางความคิดบ้าง โดยเฉพาะในช่วงกังวล ช่วงที่ ชนทั้งหลาย <coughs> กลัวกัน บางทีก็กลัวจนเกินเหตุหรือเปล่า กลัวพาให้ตัวเองลำบากหรือเปล่า กลัวให้เผ่าพันธุ์ลำบากหรือเปล่า กลัวแล้วให้พี่น้องเราลำบากหรือเปล่า กลัวแล้วให้ประชาชนในการดูแลการบริหารจัดการเราลำบากหรือเปล่า คำนี้ไม่ได้ถาม แต่เสียงพูดของหลวงพ่อไม่มีลิขสิทธิ์ ไม่มีใครไปอัดเทปที่จะเอาไปเป็นธุรกิจ ใครต้องการเอาไปฟังก็อัดต้องการเอาไปให้พี่น้อง ก็กระจายขยายได้